วัยเด็กเกิดบนเกาะ พ่อเป็นกำนัน ก่อนเป็นกำนันเป็นผู้ใหญ่บ้านก่อน แล้วก็ได้รับเลือกเป็นกำนัน ก่อนเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นสจ ก็คือมีพื้นฐานครอบครัวที่ไม่ได้ไม่ได้เดือดร้อน ถือว่าเป็นครอบครัวแบบชนบท แต่ก็เป็นเป็นชนบทที่อุดมสมบูรณ์อ่ะใครจะโชคดีได้เกิดบนเกาะมีที่วิ่งเล่นหลังบ้านกว้างเป็นหลายร้อยไร่นะ เป็นลูกผู้ชายคนเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยในวัยเด็กก็จะมีปัญหากับการการเล่นการแสดงออก คือจะเล่นแบบพวกหมากเก็บอะไรไปตามพี่ เราก็เลยไม่รู้จะทำอะไร พอกลับมาบ้านก็ก็ต้องรื้อหนังสืออ่าน พอดีเราไปอ่านหนังสือมากเข้าใช่ไหมเราก็เห็นวิธีการเรียนรู้ของมนุษย์ รู้สึกมันมีหลากหลายไงก็เลยคิดว่า การเรียนรู้ตามอัธยาศัยเนี่ยมันเป็นการเรียนรู้ที่เหมาะกับมนุษย์ เพียงแต่มหาลัยเนี่ยมันไม่สามารถมาออกแบบให้เราได้ มันต้องออกแบบมาเพื่อคนจำนวนมากไงวิธีรู้ของพี่นะ คือรู้ว่าตัวเองไม่ชอบอะไร ก่อนที่จะรู้ว่าตัวเองชอบอะไรเนี่ย อะไรใช่อะไรใกล้ เขียนหนังสือ พอเราแต่งเพลงไปอู้เพื่อนชอบเอ้ยแต่งแบบนี้ให้กูเพลงดิเอ้ยขอเพลงนี้ให้ค่ายหน่อยอ๋อเพลงนี้ให้น้องใหม่เอ้ยเริ่มใช่ว่ะมันมันเป็นงานที่เราทำด้วยความชอบ แล้วก็มีคนชอบสิ่งที่เราทำ
เที่ยวไปตามตะวัน บุกบันไปตามลม สนุกสุขสมหัวใจหงายความ ชีพที่ยาวนาน หรือสั้นแค่เพียงคำ เอาตูแช่น้ำแล้วเดินต่อไป เธอเสาะหานภาคลุมครอบสายลมคงรอไว้ สายใจไหลลู่สู่สวรรค์
เฉลียงเป็นการทำงานที่ที่เป็นระบบนะ คือเป็นเป็นระบบการจัดการที่ที่เป็นมืออาชีพอ่ะ มันเป็นระบบการจัดการที่วางไว้แล้วมองเห็นภาพ รู้ว่าเงื่อนไขอะไรที่จะทำให้วงดนตรีวงหนึ่งประสบความสำเร็จ รู้ว่าหน้าที่ของแต่ละคนบทบาทเนี่ย ใครควรจะทำอะไรแค่ไหน ใครไม่ถนัดอะไรก็อย่าไปทำสิ่งนั้น ใครถนัดอะไรก็ทำสิ่งนั้นให้ชัด จริงอยู่อ่ะมีความต่างกันอยู่ ต่างกันมากด้วย แต่บังเอิญจุดร่วมที่มันมีอ่ะมันก็ ร่วมกัน ได้ ลงตัวนะพี่ว่าเฉลียงเป็นวงที่แบบ ไม่น่าเชื่อว่ามันจะ ลงตัวได้ ได้ขนาดนั้นน่ะ
คาม เท้ามีสองปุย สวยทั้งสองปุยอยู่ที่เขาที่เราคุย ฟ้าที่แสนงามแขวนเมฆขาวเป็นร้อยปุย ปุยทุกปุยปุยจะสดสวยเพราะเราดู
ถนนสีเทาความเมาความทุกข์ก็สีเทา หิวก็หาเอาป่วยตัวร้อนก็นอนไว เหงาก็พบคนโลกสับสนเอียงไป เพลียก็ตรงไปเก็บโลกสดใสไว้บนเตียง
เฉลียงก็เป็นวงที่แบบ ไม่ได้มีไม่ไม่ได้มีเป้าหมายที่จะเจริญรุ่งเรืองในอาชีพการงานด้านนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้น การจากไปของเฉลียงก็ตามวาระสมควร หายมันก็เลิกอ่ะพูดง่ายๆ
โอ้โห
เฮ้ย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 เก่งเฮ้ยแจ๋วว่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเก่งจริงว่ะจุ้ย
เออ
เฮ้ยดูดิ
แล้วนิ้วมันจับได้
มัน มันละเอียดมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะพี่
มันช่องมันเล็กมันไม่น่าเอานิ้วลงไปได้อ่ะ
ไหนลองอีกทีสิอีกทีสิ
เดี๋ยวให้พี่ดู เฮ้ยเฮ้ยมีสายจริงด้วยเห็นไหมสายเหล็ก เห็นไหมครับเป็นไวโอลินตัวเล็กๆเนี่ยฮะจิ๋วเดียวเอง เออมีเสียงด้วยคันชักนะนี่
ก็ผมฝึกตลอดอ่ะพี่ตั้งแต่พี่บอกจะเล่นก็ฝึกตลอด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังไม่ได้สีเลยมันดังได้ไง
อะไร คันชักมันอยู่นู่น
อ๋อ
กดไปมันก็ดัง
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเล่นตรงนู้นเดียวกันนะข้างบน ดีกว่า
พอมีเวลาจาก วงเฉลียงก็ ทำหนังสือไปยานใหญ่ ไปยานใหญ่เป็นการสร้าง พื้นที่รับรู้ ในในเชิงสังคมว่า มันมีอีกกลุ่มหนึ่งนะเว้ยอยู่ตรงนี้ มันชอบมีคนมาถามว่า อยากเป็นนักเขียนทำยังไงดีไง เราก็เลยบอกว่าก่อนที่จะเป็นนักเขียนจริงอ่ะ มันก็ต้องอยาก ต้องอยากเขียนก่อนอ่ะเป็นนักอยากเขียนแล้วก็ ลงมือเขียนก่อนแล้วเดี๋ยว การเป็นนักเขียนมันก็ไม่ไม่ไปไหนหรอก มันเป็นผลพวงจากการเป็นนักอยากเขียนอยู่ที่ทำนี่ก็ไม่ได้ว่าให้ใครอ่านหรอก เอาบทหนังที่ตัวเองคิดมาเนี่ย ก้าวมาหลอมความคิดของตัวเองอ่ะ เอามาดูเอามา มองเอามาแบบ เห็นน่ะ ได้ทำสิ่งที่ตัวเองชอบ แล้วคนอื่นชอบสิ่งที่เราทำ แต่ถ้าเราทำสิ่งที่เราไม่ชอบ แต่คนอื่นชอบ โอ้ทำนี่เก่ง แต่เราไม่ชอบอ่ะ ไม่อยากเป็นอันนี้แต่คนอื่นก็ชอบ ก็ไม่น่าจะประสบความสำเร็จนะ พี่ว่านะ เออ แต่เอ้ย เราชอบอะ เราชอบทำไอ้นี่ว่ะ แต่คนบอก เออ ชอบว่ะ พี่ทำไอ้เนี่ย เรา เราชอบมากเลยที่พี่ทำ อ่ะ อันนี้ประสบความสำเร็จแล้ว
ฉันคอยเก็บความฝัน ที่บางคนทำหล่นหาย ความฝันมากมาย เสียดายเหลือเกิน ใหญ่จึงปล่อยให้ฝันหล่นรางริมทางเดิน บางฝันฝุ่นคลุมไว้ไร้คนดูแล